สวัสดีครับ ผมเด็กชายกรวิทย์ มีแฮหลังจากที่ได้เรียน การแยกแยะข้อคิดเห็นและข้อเท็จจริง ผมสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดังต่อไปนี้ ผมกับพี่สั่งของที่แอป Shopee พอของมาถึงบ้านผมดีใจมาก ผมก็รีบเปิดกล่องแต่ได้ของไม่ครบผมกับพี่รู้สึกว่าเสียเงินฟรี ผมกับพี่จึงไปรีวิว ผลกระทบที่ได้รับ ในแอปดังกล่าว ผมให้คนอื่น ๆ รู้และไม่สั่งครับ ขอบคุณครับ
ครับผมชื่อเด็กชายจารุกิจ จาเรือง หลังจากที่ผมได้เรียนในเรื่องการแยกแยะข้อคิดเห็นและข้อเท็จจริง ผมสามารถนำไปไปใช้ในชีวิตประจำวันดังต่อไปนี้ครับ เพื่อนของผมชวนไปกินก๋วยเตี๋ยว แต่พอไปถึงที่ร้านเพื่อนบอกว่าใส่พริกเยอะๆจะอร่อยขึ้น แต่ผมไม่กินเผ็ด ผมเลยบอกเพื่อนว่าไม่ต้องใส่พริกให้เรา เราไม่อยากกินเผ็ด เพื่อนเพื่อนก็เลยบอกว่าฉันจะไม่เล่นกับเธอแล้วถ้าเธอไม่ใส่พริก ผมก็เลยบอกว่าถ้าเธอไม่ยอม ถ้ามีคนอื่นบังคับให้เธอทำสิ่งที่เธอไม่ชอบทำ เธอจะยอมทำไหม ผมทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมชินดนัย โกกวันไกรครับ หลังจากที่ผมได้เรียนเรื่องการแยกแยะข้อคิดเห็นและข้อเท็จจริงครับ ละกระผมสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดังต่อไปนี้ครับ ผมไปซื้อเสื้อผ้ากับแม่ พนักงานบอกว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ แต่เมื่อผมดูสินค้าที่พนักงานแถม มีสินค้ามันตำหนิ ผมเข้าใจได้ว่า พนักงานขายสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ ผมจึงบอกปฏิเสธบอกว่าด้วยปฏิเสธด้วยรอยยิ้ม บอกพนักงานว่าครั้งหน้าผมจะมาอุดหนุนใหม่ครับ
ผมชื่อเด็กชายณัฐพงษ์ จันทร์สูงเนิน หลังจากที่ได้เรียนเรื่องการแยกแยะข้อคิดเห็นและข้อเท็จจริง ผมสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้ดังต่อไปนี้ครับ เพื่อนของผมชวนผมเล่นประทัดโดยให้จุดประทัดคามือ แต่ผมรู้สึกกลัวว่าประทัดจะระเบิดหรือแตกใส่มือ และอาจเป็นความสนุกสนานชั่วคราว แต่อาจพิการแต่อาจพิการ แต่อาจพิการตลอดชีวิต และผมรู้สึกว่าเพื่อนคนนี้ไม่ได้จริงใจกับผมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีรวิทย์ กัญจนะ หลังจากที่ได้เรียน หลังจากที่ได้เรียนการแยกแยะข้อคิดเห็นและข้อเท็จจริง ผมสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้าในขณะที่ผมกำลังเล่นโทรศัพท์ ก็มีเบอร์แปลกโทรมา ผมคิดว่าคือเพื่อนในห้อง ผมก็เลยตัดสินใจรับสาย คู่กรณีก็บอกผมว่า คุณได้รับ ไอโฟน สิบสี่ หนึ่งเครื่องและทองหนึ่งบาท ผมก็บอกว่าผมไม่ได้สั่งสินค้า และก็รีบตัดสายทิ้งทันที เพราะผมกำลังคุยกับมิจฉาชีพครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิสอนคามี หลังจากที่ได้เรียนในเรื่องการแยกแยะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ผมสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ดังต่อไปนี้ครับ เพื่อนชวนผมไปซื้อประทัดแต่ผมไม่ไป เพราะยังไม่ถึงเทศกาลวันลอยกระทงครับ และผมคิดว่าถ้าหากซื้อประทัดมาถ้า ถ้าหากซื้อประทัดมาจุดจะจะเกิดเสียงดังรบกวนชาวบ้านครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชิวธรรมลังกา หลังจากที่ผมได้เรียนในเรื่องข้อการแยกแยะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ผมสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปดังนี้ครับ เมื่อวานผมได้สั่งซื้อของในเพจเพจหนึ่ง เป็นเพจขายโมเดล ผมได้สั่งซื้อโมเดลมาหนึ่งตัว เจ้าของเพจแจ้งผมว่าจะได้รับของภายในสองวัน แต่ผมรอเวลาผ่านมาห้าวันแล้ว วันที่หกผมได้รับของ แล้วผมจึงรีวิวตามสภาพร้าน